สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาหาคนเข้า clan อีกนะครับผม clan นี้เป็น clan บอสนะฮะฮาซี่นะฮะ นะครับ ใครอยากจะเข้า clan บอสนะฮะ ก็ต้องทำตามอย่างนี้นะครับผม เข้ามานี่แบบ ช่วงนี้มันเป็นชื่อมันก็หาง่ายอยู่นะฮะ แค่ผมก็เพิ่งสร้างได้ไม่กี่วันนะฮะ ก็ได้ไม่นานหรอกครับ ประมาณเกือบ1อาทิตย์แล้วนะฮะ ประมาณนี้แหละ ได้1อาทิตย์แล้วก็เลเวล2แล้วนะครับผม ใครอยากเข้านะฮะ ก็เข้า ต้อง test กับผมก่อนนะฮะ 1-1กับผมก่อนนะฮะ ถ้าชนะผมได้ก็เข้ามาได้เลยนะครับผม แต่ ผมเชื่อนะฮะ ทุกคนนะ ชนะอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมเล่นไก่นะฮะ กากมากนะฮะ อย่าเพิ่งเชิญมาตอนนี้ กากมากเลยนะฮะผม เอาง่ายๆนะฮะ ต้องลองนะฮะ ต้องไม่รู้ต้องลองนะฮะ แต่แคนผมนี่สามารถได้บัตรทั้งห้องเลยนะฮะ ก็ดูนะฮะ ทัวร์นาเมนต์นะฮะ 2007 แล้วนะฮะ ใครเข้ามา ได้รับบัตรทั้งห้องทุกคนนะฮะ ทุกวันศุกร์นะฮะ ช่วยกันทำอีเวนต์นะฮะ นี่แหละฮะ เข้ามาก็ test นะฮะ ถ้า test ชนะนะฮะ จะเปลี่ยนชื่อตอนไหนก็ได้นะฮะ ตอนมีตังค์นะฮะ ผม test กับผมถ้าชนะ ก็ได้เข้าอยู่แล้วครับ ไม่ได้ ผมไม่ได้เตะออกหรอกฮะ ต้องชนะผมนะ ได้เข้าเลยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เรื่องเปลี่ยนชื่อไว้ที่หลังนะฮะ เปลี่ยนตอนไหนก็ได้ครับ มาอยู่ได้ อย่าลืมนะฮะ มาอยู่ด้วยกันนะครับผม
คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ มา หาคนเข้าแคนเฉยๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ